สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรากลับมาอยู่กันในเกม Among Us กันอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่แป้งและเพื่อนๆเดี๋ยวมากับโหมดใหม่ค่ะนั่นก็คือโหมด Switcheroo เขาจะสามารถที่จะสลับที่กับเพื่อนๆได้นะคะในแต่ละ map เนี่ยเราจะมีการจำกัดเวลา ยี่สิบ วิจะสลับตำแหน่งไปแต่ละฉากนะคะพร้อมแล้วไปเลยกันเลยค่ะ มาครับผมโอ้โห ตาแรกนะคะเราเป็นผู้บริสุทธิ์ ไหนดูสิว่า quest ของแป้งมีอะไรบ้างอ๋อมีในห้องแอดมินแล้วก็ด้านบนนะคะตรงที่บังคับคนขับหนึ่งที่ อ่ะมีคนหนึ่งกำลังทำ quest อยู่เราต้องทำการดาวน์โหลดไฟล์เกมนี้เนี่ยถ้าเราทำงานอยู่นะคะเขาจะได้เฮ้ย
โอ้โหมาถึงก็โดนฆ่าเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่ชาโม่ตายไปประมาณห้าวินาทีแล้วอ่ะ
คือผมอ่ะเจออยู่ที่ห้องฟูฟูทางซ้ายล่าง
แป้งบอกเลยว่าแป้งอยู่กับปาง
ใช่ใช่ไปอยู่กับเจ
หนูสงสัยพี่กิต
อ้าว
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ
พี่เห็นโอปอยืน
สุดอ่ะพี่โม่พี่กิตแล้วก็คิวน่ะอยู่ฝั่งซ้ายกันหมดเลย
ยา
เดี๋ยว
มีคนหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าไม่ได้เป็นแน่นอน
ใครครับ
ปาง
อ้าวโอเคเราหมดก่อนเลยอ่ะ
ไม่มันไม่ได้เป็น
อ่าโอเคโอเคโอเคปางไม่ได้เป็นงั้น skip ก่อนแล้วกันนะ
อ้าวนี่คือโหวตปางเลยใช่ไหม
ปางไม่ได้เป็น
โอ้ยโชคดีนะปางโชคดีนะพี่ skip ให้
เกือบไปแล้ว
เจ๊ skip ให้อะเนี่ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เราต้องรีบไปยิงอุกาบาตก่อนเฮ้ยดูก่อนข้างๆแป้งมีโอปอนะคะแล้วก็พี่กิตแล้วคนเดินไปเมื่อกี้คือใครอะแป้งจำไม่ได้เลย อีกเจ็ดวินาทีเราจะได้สลับแล้วนะคะเฮ้ยโอปออย่าฆ่าพี่นะเฮ้ยโอปอไม่ฆ่าแป้งครับผมเอาละเราสลับมาห้องด้านล่างตอนนี้ห้องเอ้ยโอ้โหเจอโอปออีกแป้งจะไปที่ห้องแอดมินนะคะตรงนี้ มีคนปิดไฟจุ๊บแจงเดินใส่หน้ากากไปสีชมพูเลยเมื่อกี้เห็นไหม ม่วงชมพู
ใช่
ม่วงชมพูอยู่ด้วยกัน
เจงเพิ่งถูก warp มาพี่แป้งแล้วไฟมันดับเมื่อกี้เจงวิ่งลงมาเจงยังไม่เห็นเลย
ผมขอโหวตชมพูที่ใส่หน้ากากผ้าอนามัยครับผม
ระหว่างที่หนูเปิดไฟอ่ะหางตาของหนูทางด้านขวาเห็นเลือดกระเซ็นอยู่ข้างจอด้วยอ่ะแสดงว่ามันอยู่ติดตรงนั้นมากแล้วก็คนที่วิ่งเข้ามาคือพี่เจกับพี่แจงค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยยังไม่ได้วิ่งเข้าไปเลยปาง
พี่อยู่ตรงนั้นไงพี่ปาดอยู่ตรงข้างหน้าไง
แจงไม่ได้ปาดพี่แป้งแจงไม่ได้ทำ
ไม่เป็นไรถ้าถ้าจุ๊บแจงไม่ได้ทำไม่เป็นไรเดี๋ยวเจจะเป็นรายต่อไป
ผมรูดการ์ดอยู่ในห้องแอดมินครับผม
แอดมินอะไรพี่พี่ขึ้นมาหาหนูอยู่
ใครมันนัวใครมันนัวผมว่า
ผมว่าปางแปลกๆแล้ว
ไอคอนหรือเปล่าเนี่ย
เห็นเต็มเต็มมาทุกคน พี่กิตโดนฆ่าแบบสภาพยังยืนอยู่ แป้งเชื่อมั่นในน้องปางมากๆนะคะ ตอนนี้เราจะเดินไปด้วยกัน อย่างน้อยถ้าเราสลับด้วยกันเนี่ย เราก็จะยังคงอยู่ที่เดิม ปางเชื่อใจเจปั๊บ เอาล่ะเปิดเรียบร้อย เฮ้ย อีคิวมายืนดูอะไร อีคิว อีคิวทำอะไรอะอีคิวกับพี่ไม้ เฮ้ยเขาสลับที่กัน แล้วตอนนี้พี่ป๊อปเดินมาแถวแถวเออ เดินไปฝั่งซ้าย แป้งอยู่กับโอปอ โอปอปลอดภัยครับ เราจะเดินเข้าไปในห้องแอดมิน แต่ว่าไม่รู้ว่าแป้งจะโดนสลับไปไหนอีก ฝั่งนี้มีน้องปางและเจอยู่ด้วยกัน เฮ้ย เอาแล้วสลับเรียบร้อย แป้งเหลือ quest อีกอันนึงก็คืออยู่ตรงเอ้ยเจ เจ เจ เจอยาเจอยาเจ ไม่นะ เจมันกำลังรอเวลาอยู่ วิ่งหนีแล้ว วิ่งหนี เฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะฆ่าฉัน มันกำลังจะฆ่าฉัน อย่าบอกนะว่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจรอเวลาสิบวิแปดเจ็ด หก ห้า สี่ เจเดินตามไหม
หนูดูกล้องวงจรปิดอยู่ แล้วสีฟ้าตัวกระตุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าหรือน้ำเงินเดี๋ยวก่อน
น้ำเงินน้ำเงินพูดผิดตาบอดสี
อะไรวะ ศพมันตายอยู่ตรง cafeteria ข้างล่าง
ไม่เกี่ยวกับผมเลยอ่ะผมยืนอยู่บนท่อ ตรงในห้องสองกล้อง
เออ พี่เห็นเหมือนกันเหมือนเจพยายามจะมุด เจเป็นฆาตกรคนที่สามอะเนี่ย
ไม่ใช่
เราเข้าไปในห้องไฟอ่ะแป้งกับปางเข้าไปในห้องไฟเสร็จปุ๊บพี่ไม้กับอีคิวอ่ะสลับกันแล้วอีคิวยืนมองเราแบบเหมือนอยากเชือดอ่ะ
ผมยืนอยู่เฉยๆผมก็ผิด ผมยืนมองทุกคนผมก็ผิด โอ้โหผมจะไม่มองใครแล้ว
ผมเห็นเส้นเลือดที่แขนคิวอ่ะกำลังกำมีด
มันเส้นเลือดมันปูดใช่ป่ะมันปูดอ่าเออแล้วแต่ละกัน
พี่แป้งใส่ร้ายจัดจัด
ตานี้พี่ skip ให้ตานี้พี่ skip
โอ้ skip ให้
คิวพี่ skip จริงๆ
skip เหมือนกันนะ
พี่ skip จริง ๆ คิวต้องเชื่อใจพี่ พี่เชื่อใจคิว เย้ มาค่ะตาต่อไป ตานี้ใครจะเป็นฆาตกร โอ้โห มีแก๊งดอกไม้สามสีด้วยนะ เอาละอันดับแรกนะคะ เราต้องรีบใช้เวลาอันมีค่าของเราไปในห้องไฟก่อน ห้องที่สยองที่สุดของเกมนี้ ถ้าเราเข้าไปแล้วทำ quest เสร็จแล้วก็ ยี่สิบวิมาแล้ว ยี่สิบวิเอ้ยเฮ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 ้ยมีคนปิดไฟแป้งรีบเปิดก่อนจะได้เห็นสีได้ชัดเจน อ่าแสงไฟมาแล้วจ้า ทำการดึงสายไฟ เข้าใจเลยว่าทำไมสายไฟถึงโดนตัดขาดก็เพราะว่าฆาตกรเอ้ยพี่โมพี่โมพี่โมเดินมาเอาแป้งมาอยู่กับโอปอนะคะตอนนี้โอปอเหมือนยังงงๆอยู่มีคนอยู่ในกล้องวงจรปิดเราจะเดินไปดูดีกว่าใครใครเป็นคนอยู่ในห้องกล้องวงจรปิดเอ้ย
ผมวิ่งไปทางขวาเพื่อไปยิงอุกกาบาตจากนั้นเนี่ยผมวิ่งลงมาข้างล่างก่อนที่ผมจะเข้าห้องแอดมินผมเห็นฝาท่อมันเปิดผมผมก็เลยวิ่งเข้าไปผมเห็นส้มผมเห็นส้มนี่นะวิ่งไปทำท่าลูดครับผม
โอ้
หนูไม่ได้ทำหนูไม่ได้ขึ้นมาจากท่อหนูอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้ว
พี่ฟังฟังเหมือนขำอ่ะแก้มปรีเลยอ่ะ
เชื่อพี่เจก็แล้วแต่
จริงโอ้
เนี่ยพี่แป้งกด skip ดูดิ
skip บ้านแปะแค่ดิฉันกดสีฟ้า
จริงเหรอพี่
จริง
มันนัวมันไม่รู้ว่าใคร
มีคน skip มันมีคน skip
คน skip ก็คือฆาตกรคู่กันนั่นแหละ การที่เรากดช้าทำให้คนสงสัยเราเฉยเลยอะแปลว่าเราต้องรีบไปแล้วครับผม ตอนนี้พี่ชาโบเดินไปฝั่งซ้ายนะคะ น่าจะเป็นฝั่งเดียวกับเอ่อที่ทำสายไฟแน่นอน เฮ้ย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 จุ๊บแจงออกมาจากห้องนี้ พี่ไมค์ก็ออกมาจากห้องนี้เหมือนกัน เจกำลังทำไฟอยู่ แป้งจะต้องดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้อีกนิดหน่อย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีใครอยู่บ้าง มีเจ มีพี่ป๊อป มีโอปอนะครับ quest ต่อไปในห้องแอดมิน ดาวน์โหลดไฟล์ต่อ จุ๊บแจงอย่านะ จุ๊บแจงอย่านะ พี่เชื่อใจจุ๊บแจงเสมอ พี่ขอให้พี่ได้ดาวน์โหลดไฟล์ให้เสร็จ ให้พี่ได้ทำงานของมวลมนุษยชาติได้เสร็จ โอ้โหยโอ้โหย warp มา เจอพี่ป๊อปว้ายเฮ้ย พี่ป๊อปเดินมาเฉยเลยเฮ้ยจะทำอะไรดูว้าย
ป๊อปมุดคอ
พี่พี่อยู่กับแป้งนะ
พี่เอามุดก่อนหรือเปล่า
ใช่แต่แป้งอ่ะแป้งอยู่ข้างๆพี่คือจมูกแป้งจะชนหูพี่อยู่แล้วอ่ะถ้าสมมติว่าพี่ไม่ใช่นะพี่ชาโม่แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนแล้วคนแล้วคนที่โหวตสี่คนนี่คืออะไร เพื่อความบริสุทธิ์ของพี่ป๊อปหนูกด skip ให้หนึ่งคนอะ
ๆอ่ะพี่ skip ด้วยอ่ะเผื่อจะรอด
ได้อยู่ได้อยู่
เผื่อจะรอด
เออไม่เป็นไรหรอกเผื่อรอดเผื่อรอด
โอ้โห
ไม่นะเฮ้ยเฮ้ยแต่ไม่แน่
เกมจบแล้วเนี่ย
ไม่แน่ว่าพี่ป๊อปอาจเป็นก็ได้ พวกพี่โมอาจจะเห็น แล้วมันอาจจะถูกต้อง
พี่อยู่กับแป้งนะแป้งนะแป้งนะโอ้โหเอาเถอะ
พี่โม
หาย
พี่โมเออพี่โมทำอะไรพี่ป๊อป พี่โมทำให้พี่ป๊อปต้องแปดเปื้อน งานอีกสองงานที่เราจะทำเฮ้ยพี่โมเดินเข้ามาใกล้เรา พี่โมเดินเข้ามาใกล้เรา เฮ้ยเฮ้ยพี่โมเขาเขาพยายามเหมือนทำเป็นสแกน เหมือนทำเป็นสแกน แต่แป้งว่าไม่ใช่ แป้งว่าไม่ใช่นะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอนนี้โอปอสลับที่กับแป้งอยู่นะคะ เรารีบเดินไปอีกห้องสุดท้ายดีกว่า ห้องสุดท้ายอยู่แถวๆนี้ นี่แหละการดึงสายไฟที่แท้ทรู โอปออย่าบอกนะว่าโอปอ โอปอฆ่าพี่เปล่า เฮ้ย โอปออยู่ด้วยกัน น่าจะเป็น quest เดียวกัน ตอนนี้เราเจอเพื่อนละ เพื่อนที่แสนดี เพื่อนที่น่ารัก แสนโอ้ยสลับที่กันแปลอยู่กับพี่โมโอ้โห คนที่ใส่ร้ายพี่ป๊อปจะต้องออกไปจากยานลำนี้ พวกเราเริ่มเกาะกลุ่ม เอาละเขาปิดไฟ เขาปิดไฟ เราเดินดูข้างหลัง เราเดินอยู่ข้างหลังฮึบพี่โมอย่าฆ่าหนูนะ อย่าฆ่าหนูนะ ตรงนี้อ้าหา ว
ผมว่าแล้วผมว่าแล้ว คุณกล้าเอาพี่ป๊อปผมออกได้ยังไง
โหมดผมเนี่ยมั่นใจกันมากเลย
คุณใช้วิธีการล่อลวงเพื่อนๆโดยการบอกป๊อปโดดท่อ ผมไม่เชื่อใจคุณอีกต่อไปแล้ว
คนบริสุทธิ์ที่ไม่เคยมุดท่อในชีวิตมาก่อนอ่ะ
โอ้โห พี่ป๊อป พี่ป๊อปอย่าหลายไลฟ์แล้ว นี่คุณมุดท่อไปฆ่าคนอื่นนะ ลาก่อน ชาโมคุงคือฆาตกรคนที่แปดเย้
โอ้ยแพ้เลยอ่ะ
วู้
ยอดเลย
ยากจัง
แล้ว
มันใกล้มาก ตอนนี้มันใกล้มาก
ไม่ไม่เราจะไม่ตายที่นี่เด็ดขาดโอ้โหโอ้โหสีข้างฉันไปแล้วสีข้างฉันไปแล้ว
มันใกล้แล้ว
มันหมุนอยู่
พี่เกดโอ้โห